วันนี้วันที่ 4 เมษายน พ.ศ. 2564 วันนี้จะพูดเรื่อง พระสารีบุตรเถระ ภิกษุสาวก ผู้เลิศด้านมีปัญญามาก พระสารีบุตรได้เกิดในครรภ์ของนางสารีพามณี ในหมู่บ้านอุปติสสะ ไม่ไกลจากกรุงราชคฤห์ ในวันตั้งชื่อทารก พวกญาติได้ตั้งชื่อว่าอุปติสสะ ส่วนพระโมคคัลลานะได้มาเกิดวันเดียวกันด้วย ได้ชื่อว่าโกลิตะ เด็กทั้งสองนั้นเกิดในตระกูลที่ร่ำรวยมาก มีบริวารมากมาย วันหนึ่ง เมื่อทั้งสองคนดูมหรสพอยู่ แต่ไม่ได้มีความสนุกสนานอย่างเคย เพราะญาณปัญญาเริ่มแก่กล้า ทำให้มีสติปัญญา พิจารณา หาสาระในมหรสพและชีวิต ทั้งสองคิดว่าไม่เห็นจะมีอะไร ควรดู ควรได้จากมหรสพนี้ คนที่แสดงเหล่านี้ทั้งหมดมีชีวิตไม่ถึง100 ปี ก็จะล้มหายตายจากกันไป เราทั้งหลายควรจะแสวงหาโมกขธรรมสักอย่างหนึ่ง แล้วนั่งนึกพิจารณากันต่อไป ลำดับนั้นโกลิตะถามอุปติสสะว่า สหายอุปติสสะ ท่านไม่สนุกร่าเริงเหมือนวันก่อนๆเลย เพื่อนใจลอยกำลังคิดอะไรอยู่หรือ อุปติสสะตอบว่า สหายโกลิตะ เรากำลังคิดอยู่ว่าการดูคนเหล่านี้แสดงไม่มีแก่นสารเลย ไม่มีประโยชน์ เราควรจะแสวงหาธรรม เครื่องหลุดพ้นสำหรับตน ท่านเองก็ใจลอยเหมือนกันนี่ โกลิตะยอมรับว่าตนเองก็คิดเหมือนกัน อุปติสสะรู้ว่าโกลิตะมีอัธยาศัยใจคออย่างเดียวกับตน จึงเสนอว่าสิ่งที่เราทั้งสองคิดเป็นการคิดที่ดี เราจะแสวงหาโมกขธรรม เราควรจะบวชสักอย่างหนึ่ง ตกลงว่าจะบวชในสำนักของสัญชัยปริพาชก อุปติสสะและโกลิตะร่ำเรียนคำสอนของสัญชัยปริพาชกได้รวดเร็ว เรียนจบภายในเวลา3 วันเท่านั้น พวกเขาถามอาจารย์ว่า ลัทธิที่เป็นความรู้ของท่าน มีเพียงเท่านี้หรือ หรือว่ายังมีความรู้อื่น สัญชัยปริพาชกตอบว่ามีเพียงเท่านี้แหละ ทั้งสองท่านจึงตกลงกันว่า พวกเราควรจะเที่ยวไปยังหมู่บ้าน เมืองและเมืองหลวง ก็อาจได้พบอาจารย์สักท่านหนึ่ง ผู้พบทางหลุดพ้นแล้ว สมัยนั้น พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระธรรมจักรอันบวร ทรงส่งพระสาวกออกประกาศคำสอน ส่วนพระองค์ทรงประทับอยู่ที่พระเวฬุวัน กรุงราชคฤห์ วันหนึ่ง อุปติสสะปริพาชก รับประทานอาหารแต่เช้ามืด แล้วออกเดินไปยังอารามของปริพาชกสว่างแล้ว เขาได้เห็นพระอัสสชิเถระ เดินบิณฑบาตอยู่ คิดว่า บรรพชิตเห็นป่านนี้ เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย พระอัสสชินั้น มีมารยาทงาม ก้าวไป ถอยกลับ แลเหลียว คู่แขน เหยียดแขน หน้าเลื่อมใส มีในตาทอดลง มีทุกอิริยาบถงดงาม อุปติสสะคิดว่า ในบรรดาพระอรหันต์หรือท่านผู้ได้บรรลุพระอรหัตมรรคในโลก ภิกษุรูปนี้คงเป็นผู้ใดผู้หนึ่งที่เป็นพระอรหันต์แน่ ถ้ากระไรเราจะเข้าไปหาท่าน แล้วถามว่าท่านบวชอุทิศใคร ใครเป็นศาสดาของท่าน หรือท่านชอบใจธรรมของใคร อุปติสสะติดตามไป จนพระอัสสชิบิณฑบาตและฉันบิณฑบาตเสร็จแล้ว จึงเข้าไปหาท่าน แล้วพูดคุยปราศัย แล้วได้กล่าวถามว่า อินทรีย์ของท่านผ่องใส ผิวพรรณของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่อง ท่านบวชอุทิศใคร ใครเป็นศาสดาของท่าน หรือท่านชอบใจธรรมของใครขอรับ พระอัสสชิตอบว่า มีอยู่ท่าน มีพระมหาสมณะสากยบุตร เสด็จออกผนวดจากสากยะตระกูล เราเองบวชอุทิศพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นศาสดาของเรา และเราชอบใจธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อุปติสสะปริพาชก ถามต่อไปว่า ก็พระศาสดาของท่าน สอนว่าอย่างไร แนะนำอย่างไร พระอัสสชิตอบว่า เราเป็นคนใหม่ บวชยังไม่นาน เพิ่งเข้ามาในธรรมวินัยนี้ จึงไม่อาจแสดงธรรมกว้างขวางได้ แต่ จักกล่าวใจความโดยย่อแก่ท่าน ลำดับนั้นพระอัสสชิ ได้กล่าวธรรมนี้ว่า ธรรมเหล่าใดเกิดจากเหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุ และความดับของธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะ ทรงสั่งสอนอย่างนี้ อุปติสสะปริพาชก ฟังธรรมนี้แล้วได้เกิดธรรมจักษุ อันปราศจากธุลี ปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงมีความดับไปเป็นธรรมดาความรู้ได้เกิดขึ้นแก่อุปติสสะปริพาชกว่า ธรรมนี้แหละ ถ้ามีก็เพียงนี้เท่านั้นท่านทั้งหลาย จงบรรลุถึงบทอันหาความโศกมิได้บทอันหาความโศกมิได้นี้พวกเรายังไม่เห็น จึงล่วงเลยมาแล้วหลายหมื่นกัป ท่านว่าเมื่อบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วอุปติสสะ เรียนพระอัสสชิว่าท่านขอรับ ท่านไม่ต้องขยายพระธรรมเทศนาให้ยิ่งขึ้นไป เท่านี้ก็เพียงพอ ตอนนี้พระศาสดาของพวกเราประทับที่ไหนตอบว่าผู้มีอายุตอนนี้พระองค์ประทับอยู่ในพระเวฬุวัน แล้วหมอบลงกราบเท้าพระเถระ ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ทำประทักษิณ3 รอบ ต่อมาอุปติสสะปริพาชก เข้าไปหาโกริตะปริพาชก เขาเห็นสหายอุปติสสะเดินมาจึงถามว่า ผู้มีอายุ อินทรีย์คือสีหน้าและแววตา ของท่านผ่องใสนัก ผิวพรรณของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่อง ท่านได้บรรลุอมตะธรรมแล้วหรือ อุปติสสะจึงเล่าเรื่องที่ได้พบและฟังธรรม จากพระอัสสชิเถระ ก็ได้บรรลุธรรมมาจากสุ โกริตะปริพาชก ฟังแล้วที่พระอัสสชิแสดงธรรม จากอุปติสสะ แล้วก็ได้บรรลุธรรมจักษุเช่นกัน ครั้นทั้งสองท่านได้บรรลุธรรมจักษุแล้วก็ได้ชวนกันไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่อมาอุปติสสะ และโกริตะพากันเข้าไปหาสัญชัยปริพาชกก่อนเพื่อจะไปบอกว่าจะไปยังสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า สัญชัยปริพาชก กล่าวห้ามปรามไม่ให้ไป แต่ท่านทั้งสองยืนยันว่าจะไป เมื่อสหายทั้งสองออกไป หมู่ศิษย์ของสัญชัยปริพาชก แตกกันแล้ว อารามปริพาชก ได้ว่างลง สัญชัยเห็นอารามว่างเปล่า ก็อาเจียนเป็นโลหิต ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางพุทธบริษัทสี่ ทรงเห็นคนเหล่านั้นแต่ไกล จึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย สหายสองคนนั้น คือโกลิตะและอุปติสสะ กำลังจะมา นั่นจักเป็นคู่สาวกของเรา ลำดับนั้น ทรงแสดงขยายพระธรรมเทศนา ที่เนื่องด้วยความประพฤติแห่งบริวารของสหายสองคน จบประเทศนา ปริพาชก ซึ่งมากับอุปติสสะ250 คน ได้บรรลุพระอรหันต์ ส่วนทั้งสองคนนั้นยังไม่บรรลุ ยังคงเป็นพระโสดาบัน อุปติสสะและโกริตะ ได้กราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธเจ้าทรงตรัสประทานการอุปสมบทว่า พวกเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว พวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด หลังจากบวชแล้ว อุปติสสะได้ชื่อว่าพระสารีบุตร เพราะเป็นบุตรของนางสารีพามณี ส่วนโกลิตะได้ชื่อว่าพระโมคคัลลานะ เพราะเป็นบุตรของนางโมคคัลลี หลังบวชแล้ว พระโมคคัลลานะใช้เวลา7 วัน จึงสำเร็จพระอรหันต์ พระสารีบุตรใช้เวลา15 วันจึงสำเร็จพระอรหันต์ เหตุที่พระสารีบุตรบรรลุพระอรหันต์ช้า แม้จะเป็นผู้มีปัญญามาก แต่บรรลุช้ากว่าพระโมคคัลลานะ เพราะ พระสารีบุตรมีการตระเตรียมมาก มีบริกรรมมาก เหมือนอย่างพวกคนเข็นใจ นึกจะไปที่ใดก็ไปได้เลย แต่พระราชาจะทำอย่างนั้นไม่ได้ ต้องมีการตระเตรียมมาก ทั้งช้าง พระราชพาหนะ และกำลังคนมาก เป็นต้น เพื่อสมแก่ฐานะฉันใด พระสารีบุตรก็มีอุปมาฉันนั้น พระสารีบุตรเล่าถึงการฟังธรรมและบรรลุอรหันต์ของท่านว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสรู้แล้วทรงมีพระจักษุ ได้ทรงแสดงธรรมโปรดผู้อื่น โปรดทีฆนขาปริพาชก เมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรมอยู่เรามุ่งประโยชน์ได้ตั้งใจฟังการตั้งใจฟังของเรานั้นไม่ไร้ประโยชน์จึงเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเป็นผู้หาอาสวะไม่ได้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเรื่องเวทนาปริคหสูตร โปรดทีฆนขาปริพาชก อัคคิเวสนะ เวทนาสามอย่างนี้คือ สุขเวทนาหนึ่ง ทุกขเวทนาหนึ่ง อทุกขมสุขเวทนาหนึ่ง อัคคิเวสนะ สมัยใด ได้เสวยสุขเวทนา ในสมัยนั้นไม่ได้เสวย ทุกขเวทนาไม่ได้เสวยอทุกขมสุขเวทนาได้เสวยแต่สุขเวทนาเท่านั้น ในสมัยใดได้เสวยทุกขเวทนาในเวลานั้นไม่ได้เสวยสุขเวทนา ไม่ได้เสวยอทุกขมสุขเวทนา ได้เสวยแต่ทุกขเวทนาเท่านั้น ในสมัยใดเสวยอทุกขมสุขเวทนา ในสมัยนั้นไม่ได้เสวยสุขเวทนาไม่ได้เสวยทุกขเวทนาได้เสวยแต่อทุกขมสุขเวทนาเท่านั้น อัคคิเวสนะ สุขเวทนาไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งขึ้นอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นมีความสิ้นไปเสื่อมไป คลายไป ดับไปเป็นธรรมดา แม้ทุกขเวทนาก็ไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งขึ้นอาศัยปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมีความสิ้นไปเสื่อมไป คลายไป ดับไปเป็นธรรมดา อัคคิเวสนะ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมหน่ายทั้งในสุขเวทนาทั้งในทุกขเวทนาทั้งในอทุกขมสุขเวทนาเมื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นแล้วก็มีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำสำเร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี อัคคิเวสนะ ภิกษุผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วอย่างนี้แล ย่อมไม่วิวาทแก่งแย่งกับใครๆ โวหารใดที่ชาวโลกพูดกัน ก็พูดไปตามโวหารนั้น แต่ไม่ยึดมั่นด้วยทิฏฐิ ก็โดยสมัยนั้น พระสารีบุตรนั่งถวายอยู่งานพัด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้มีความดำริว่าได้ยินว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสการละธรรมเหล่านั้นด้วยปัญญาอันยิ่งแก่เราทั้งหลาย ได้ยินว่า พระสุคต ตรัสการสละคืนธรรมเหล่านั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งแก่เราทั้งหลาย เมื่อพระสารีบุตรเห็นตระหนักดังนี้ จิตก็หลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย ไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน และธรรมจักษุปราศจากธุลี ปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแล้ว แก่ ทีฆนขปริพาชกว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา ต่อมาท่านต้องการจะสอนเรื่องความประพฤติของภิกษุที่ดี แก่เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลาย จึงกล่าวลักษณะของภิกษุที่ดีว่า ผู้ใดสมบูรณ์ด้วยศีล สงบระงับ มีสติ มีความดำริชอบ ไม่ประมาท ยินดีแต่ในกรรมฐานภาวนา อันเป็นธรรมภายใน มีใจมั่นคงอย่างยิ่ง อยู่คนเดียว ยินดีปัจจัยตามมีตามได้ นักปราชญ์ทั้งหลาย เรียกผู้นั้นว่า ภิกษุ ภิกษุใด พิจารณาเห็นสุข โดยความเป็นทุกข์ เห็นทุกข์ เป็นเหมือนลูกศรคอยทิ่มแทง ทั้งไม่ได้มีความยึดมั่นในอทุกขมสุขเวทนา ก็คืออุเบกขาเวทนา ว่าเป็นของเนื่องในตน ภิกษุนั้นจึงพึงติดอยู่ในโลกได้อย่างไร คือไม่ติด แม้ในสมมุติบัญญัติ ภิกษุผู้มีความปรารถนาลามกเกียจคร้าน มีความเพียรย่อหย่อน มีการเล่าเรียนน้อย ไม่เอื้อเฟื้อ แต่อย่าได้มีในสำนักเรา ไม่ว่าในการไหนๆ เพราะไม่มีประโยชน์อะไร ในการให้โอวาทบุคคลเช่นนั้นในหมู่สัตว์โลกนี้ ส่วนภิกษุผู้เป็นพหูสูต มีปัญญาตั้งมั่นดีในศีล ประกอบความสงบใจอยู่เนืองเนือง ขอจงมาสถิตบนกระหม่อมของเราเถิด ภิกษุใดประกอบอยู่ในธรรม เป็นเหตุให้เนิ่นช้าเนืองเนือง มีใจยินดีในธรรม เป็นเหตุให้เนิ่นช้า ภิกษุนั้นชื่อว่าพลาดจากนิพพาน ซึ่งเป็นแดนเกษมจากโยคะ คือกิเลสเครื่องประกอบอันยอดเยี่ยม ส่วนภิกษุใดละธรรมเป็นเหตุให้เนิ่นช้าได้แล้ว ยินดีแล้วในทางแห่งธรรม ซึ่งเป็นเหตุไม่เนิ่นช้า ภิกษุนั้นบรรลุนิพพาน ซึ่งเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยม บุคคลพึงเห็นผู้มีปัญญามักชี้โทษ มักพูดห้ามปราม เหมือนผู้ชี้บอกขุมทรัพย์ พึงคบผู้เป็นบัณฑิตเช่นนี้ เพราะเมื่อคบเช่นนั้น ย่อมมีแต่ความเจริญ ไม่มีความเสื่อมเลย ผู้ใดกล่าวพร่ำสอนและห้ามจากความชั่ว ผู้นั้นย่อมเป็นที่รักของสัตบุรุษทั้งหลาย แต่ไม่เป็นที่รักของอสัตบุรุษทั้งหลาย ความตายนี้มีแน่นอนในสองคราวคือ คราวแก่และคราวหนุ่ม การจะไม่ตายไม่มี เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ อย่าพินาศเลย เวลาอย่าได้ล่วงเลย ท่านทั้งหลายไปเสีย เมืองชายแดนได้รับการคุ้มครองทั้งภายในภายนอกฉันใด ท่านทั้งหลายโปรดคุ้มครองตนให้ได้ เวลาอย่าได้ล่วงเลยท่านทั้งหลายไปเสีย เพราะเหล่าชนที่ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไป ย่อมแออัดกันในนรก เศร้าโศกอยู่ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี